เลขศาสตร์ยาแรง เลขแรงๆที่ช่องคนอื่นไม่ใช้ครูยุ้ยจะพอกำจัดความให้เข้าใจง่ายได้แบบสั้นๆไหมคะ ก็คือ เลขแรงๆนะคะ จัดนะคะเรียงร้อยได้แค่บางบุคคล ยกตัวอย่างเช่นเลข 34 เลข 18 ทุกคนจะได้ยินฟังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆว่า 18 มันไม่ดีนะ อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลนู่นนี่นั่น 34 เป็นคนที่ปากแรงนะ พูดขวานพาซาก แต่ของครูยุ้ยคือลิขสิทธิ์เลขศาสตร์ยาแรง เลขแรงๆใช้ได้แค่บางบุคคล เช่นตัวครูยุ้ยใช้ 34 เช่นเดียวกันโดยการเป็นครูบาอาจารย์ แต่เราต่อด้วยเลขเสน่ห์ เพราะฉะนั้นบทบาทคือเวลาที่เราจะพูดหรือการที่เจรจา เราต้องการความเฉียบคม ถ้าเราไปคุยกับนักธุรกิจ เขาไม่ต้องการล้อเล่น เพราะเลข3เนี่ยเป็นเลขเหมือนเราอยู่ในสนามรบที่เราพร้อมออกรบได้ พอเรารวดเร็วเราต่อด้วยวาจาทัศน์ที่ว่าอ้าวลุย เรามีลูกทีมหรือเป็นการที่เฉียบคมเพราะฉะนั้นเราก็มีบุคลิกที่มีเสน่ห์เช่นเดียวกันความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่เขาเรียกว่ามีตัวกูของตัวกูนะคะ ขวานผ่าซาก แต่เราต้องดูว่าโอกาสหรือจริตในสิ่งที่เขาทำ เขาทำอะไร งานอาชีพเจาะลึกไปลักษณะแบบไหน คนต้องการการ confirm หรือเปล่า อย่างเลข 18 ที่เขาบอกว่ามันเป็นเลขไม่ดี แปลว่าคนที่เกิดวันที่ 18 ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เลข 18 เป็นการบ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงความก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองมีความสนใจในเทคโนโลยี แล้วเราก็ต้องมาดูตำแหน่งที่ต่อ 8 ก็เป็นเลขของการเงิน 1 ก็เป็นสภาวะของความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ามันต่อด้วยอะไร แล้วการเรียงร้อยเป็นลักษณะแบบไหน เราจะเรียงร้อยตั้งแต่เลขหน้าจนถึงเลขท้าย นี่ที่เรียกว่าเลขศาสตร์ยาแรงที่เรียงร้อยออกแบบเฉพาะเราเหมือนคุมทรัพย์เนี้ย เงินก้อนเนี้ยมันเป็นเฉพาะแค่ของเรา โดยที่ไม่ใช่ของคนอื่น มันเป็นบุคลิกของเรานะคะ นิสัยของเราการทำงานจะเป็นเพราะแค่ของเรา ยกตัวอย่างอ่ะ คุณขายของออนไลน์อ่ะ คุณมีเพื่อนอ่ะไปสมัครบริษัทเดียวกัน ขายของเหมือนกันนะ ต่อให้มีเพื่อนต่อกันเป็น10 คนอ่ะ แล้วนะ แล้วทีเนี้ยจริตเอกลักษณ์อัตลักษณ์หรือแม้กระทั่งน้ำเสียงอ่ะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครอ่ะมาแย่งลูกค้ากัน เพราะฉะนั้นเบอร์ทั้งหมด 10 เบอร์ที่เพื่อนเราเนี่ยทำงานอาชีพเดียวกันเนี่ยจะใช้เหมือนกันได้ไหม ไม่อาชีพเดียวกันแต่เรามีความสามารถพิเศษที่คนคนนั้นน่ะแต่ละบุคคลน่ะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่จึงเรียกว่าการออกแบบเบอร์มงคลตามอาชีพ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้แล้วและเข้าใจในกฎกติกาของศาสตร์คุยแล้วนะคะ ถ้าสนใจสามารถทักหลังบ้านไปหาแอดมินได้เลยนะคะ